แหมคู่นี้ก็ถือว่าน่าจะไม่ใช่งานหนักสำหรับทีมนะคะจอมโหดอย่างอุรุกวัยแต่ปรากฏว่าหืดจับเหมือนกันค่ะกับการเจอกับโคลอมเบียค่ะ ถัดมาอีกคู่เป็นการแข่งขันรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายระหว่างโคลอมเบียแชมป์กลุ่ม C พบกับอุรุกวัยรองแชมป์ของกลุ่ม D นะคะเกมนี้ทีมจอมโหดไม่มีกองหน้าตัวเก่งอย่างลุยส์ ซัวเรสค่ะที่ถูกโทษแบนกรณีไปกัดจอร์โจ คิเอลินีกองหลังชาวอิตาเลียนนะคะโดยแข่งกันที่สนามเอสตาดิอูดูมาราคาน่าเมืองริโอเดจาเนโรค่ะเริ่มเกมมาจนถึงนาทีที่ ยี่สิบแปด ค่ะโคลอมเบียก็มาได้ประตูขึ้นนำไปก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์จากจังหวะที่อเบลอากิล่านะคะหม่งให้โจโรดิเกสได้พักอกหนึ่งจังหวะก่อนยิงเข้าไปและเป็นประตูที่สี่ในทัวร์นาเมนต์นี้ของเจ้าตัวด้วยค่ะจบครึ่งแรกโคลอมเบียค่ะไม่น่าเชื่อนะคะขึ้นนำไปได้ก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะเริ่มเกมครึ่งหลังมาได้แค่ห้านาทีเท่านั้นนะคะโคลอมเบียก็ได้ประตูที่สองค่ะจากจังหวะที่ฮวนกัวดาโรหม่งเข้ากลางให้เจมส์โรดริเกสค่ะคนเดิมได้ยิงเข้าไปโคลอมเบียออกนำเป็นสองประตูต่อศูนย์ส่งผลให้โรดริเกสนะคะขึ้นนำเป็นดาวซันโวสูงสุดของฟุตบอลโลกในครั้งนี้เรียบร้อยแล้วที่ห้าประตูค่ะช่วงเวลาที่เหลือแม้ทัพจอมโหดจะครองเกมบุกได้มากกว่าแต่ก็ไม่สามารถเจาะเกมรับนะคะแผงหลังของทางโคลอมเบียได้เลยจบ เก้าสิบ นาทีโคลอมเบียชนะอุรุกวัยไปสองประตูต่อศูนย์เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไปพบกับเจ้าภาพบราซิลต่อไปค่ะ แหมคู่นี้ถือว่าเป็นการพลิกล็อกจริงๆนะคะใครจะไปเชื่อนะคะว่าทีมจอมโหดอย่างอุรุกวัยที่นะคะสามารถผ่านเข้ารอบมาได้ก็ต้องแพ้ให้กับโคลอมเบียไปนั่นเองค่ะบอกว่าตอนนี้มามืดนอกสายตาหลายๆทีมมองข้ามไม่ได้แล้วค่ะ